สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของการเลือกใช้ตัวอักษรกราฟแผนภูมิแผนภาพสัญลักษณ์นะครับ โดยในส่วนแรกเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของตัวอักษรนะครับ ในการเลือกใช้ตัวอักษรเนี่ยตัวอักษรเป็นการสื่อสารโดยตรงนะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ในการที่เราใช้ประกอบพวกภาพเพื่อการโฆษณาของเรานะครับ โดยหลักการ ในการที่เราจะเลือกใช้ ตัวอักษรเนี่ยนะครับ ที่มันเหมาะสมเนี่ยเราก็ต้องมีองค์ประกอบในการเลือกใช้เนี่ยหลายประการนะครับ โดยเราเริ่มต้นจาก 1 ก็คือเราจะต้อง สื่อความหมายได้ง่ายนะครับ เช่นตัวอย่างภาพนะครับ ก็คือตัวอักษรของเราเนี่ย มันจะต้องสื่อความหมายอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ หรือเป็นตัวที่ ต้องตีความในการอ่าน เช่น เป็นตัวภาษาอังกฤษ หรือตัวภาษาไทยแล้วผสมภาษาอื่นเข้าไปอย่างเงี้ย มันอาจจะได้เรื่องของความ ดูเก๋ ดูทันสมัย ดู trendy นะครับ แต่ว่าในการสื่อความหมายเนี่ย นะครับ เราควรหรือเรามักจะ ใช้นะครับ ตัวอักษรที่มันอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของระดับของภาษานะครับ ระดับความของภาษาก็หมายถึงว่า ในลักษณะของการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยระดับของภาษาก็จะแตกต่างกันนะครับ เช่น แตกต่างกันในเรื่องของ อายุ generation ใช่ไหมครับ ถ้าเราสื่อสารไปยังกลุ่ม ของ generation ใหม่ๆนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้ระดับของภาษาที่มันกระชับสั้นหรือเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของกลุ่มก้อนนี้นะครับ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเข้าใจเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราสื่อสารไปในกลุ่มของ คนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒินะครับ หรือกลุ่มลูกค้าที่เป็นระดับสูงนะครับ เราอาจจะต้องใช้ภาษาที่เป็นทางการมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเน้นไปทางด้านของการใช้ ข้อความที่ เป็นการสื่อสารโดยตรง หรือเป็นการสื่อสารที่กลุ่มเฉพาะเนี้ยเข้าใจได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะครับของการเลือกใช้ระดับภาษาเนี่ยรวมทั้งเรื่องของแพลตฟอร์มด้วยนะครับว่าข้อบังคับของการใช้เขาเนี่ยอนุญาตให้ใช้ข้อความในลักษณะใดนะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเห็นว่าระดับของภาษาเนี่ย นะครับมันก็มีลักษณะที่แตกต่างหลากหลายด้วยนะครับเช่นเรื่องของความละเอียดอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความละเอียดอ่อนของการจำแนกเรื่องเพศใช่ไหมครับยิ่ง ในยุคสมัยนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความเท่าเทียมนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ระดับของภาษานอกจากจะเป็นเรื่องของกลุ่มคนอะไรแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องของการความเท่าเทียมกัน นะครับ ซึ่งจะต้องคำนึงถึงนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องของความเหมาะสมของขนาดที่ใช้นะครับ จะเห็นว่า ตัวอย่างที่เอามาให้ดูเนี่ยก็คือถ้าเราใช้ ตัวขนาดที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็จะสังเกตได้ง่ายนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้องค์ประกอบภาพมันไม่สวยงามนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ขนาดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ ระดับของการสื่อสารด้วยนะครับ เช่นถ้าเราจะสื่อสาร ในลักษณะที่เป็นใจความสำคัญนะเราก็อาจจะต้องใช้ตัวอักษรที่มีความเด่นชัด ที่มีขนาดใหญ่ แต่ถ้าเป็นส่วนประกอบรองๆลงไป เราก็อาจจะใช้ ขนาดที่มีขนาดเล็กลงนะครับ เพื่อไม่ให้บดบังองค์ประกอบภาพที่มันมีความสำคัญต่อภาพนะครับ ต่อมาครับก็คือการเลือกใช้สีนะครับบนข้อความนะครับ อย่างที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยก็คือสีเนี่ยมันมีอิทธิพลโดยตรง เรื่องของการรับรู้นะครับ เช่นถ้าเราห้ามสูบบุหรี่ แต่เราไปใช้สีเขียวนะครับ เช่นกากบาทอย่างเงี้ยเป็นสีเขียว มันก็จะมีความขัดแย้งของมันในตัวถูกไหมครับ หรือสีที่บ่งบอกถึงความปลอดภัย อย่างสีเขียวเนี่ยไปอยู่บนกากบาทอย่างเงี้ย แล้วสรุปแล้ว มันทำให้ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยกันแน่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันสีที่แสดงถึงความเร่าร้อนความอันตรายใช่ไหมครับ อย่างสีแดงเนี่ยไปอยู่บนเครื่องหมายถูกอย่างเงี้ย นะครับ มันก็อาจจะรู้สึกว่าขัดแย้งนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเราใช้ไม่ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับ บริบท อย่างเช่นตัวอักษรที่เขียนว่าห้ามสูบบุหรี่ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าห้ามสูบบุหรี่เนี่ย ตัวอักษรกลายเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้รู้สึกว่าเป็นเอ๊ะ มันถูกต้องไหมนะครับ การสูบบุหรี่ในที่สาธารณะมันผิดกฎหมายนะ หรือสูบบุหรี่ในสถานที่ราชการอย่างเงี้ย แล้วเราใช้สีเขียว นะครับ งั้นการความสื่อความหมายเนี่ย ค่าน้ำหนัก ของตัวอักษรเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ ต่อมาก็คือการเลือกใช้ฟอนต์ครับในการกำหนด ทิศทางนะครับ เช่นในข้อความเดียวกันนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเป็นข้อความนะครับ ที่เป็นเนื้อหาเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราใช้ฟอนต์ที่มีทั้งขนาดแล้วก็ชนิดของฟอนต์แตกต่างกันนะครับ มันทำให้เข้าใจได้ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้ฟอนต์เนี่ยก็ควรที่จะเลือกใช้ฟอนต์ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ไม่ได้แปลว่า จะต้องใช้ฟอนต์ชนิดเดียวกันนะครับ แต่ว่าให้ไปในทิศทางเดียวกันก็หมายความว่า ต้องใช้ฟอนต์ที่มีลักษณะคล้ายหรือเหมือนกัน หรืออยู่ในตระกูลเดียวกัน เช่นถ้าจะให้เข้าใจง่าย ถ้าเป็นตัวเขียน ก็ควรจะต้องเป็นฟอนต์แบบตัวเขียนให้หมดนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็นลักษณะขนาดที่มันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวพิมพ์ก็ควรจะต้องเป็นลักษณะของตัวพิมพ์ทั้งหมดนะครับ งั้น ก็จะทำให้อ่านได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของ การใช้แผนภูมิแผนภาพนะครับ ประกอบนะครับ การเลือกใช้ตระกูลของ การอธิบาย นะครับ ข้อมูลเนี่ยบางครั้งเราใช้ลักษณะของตัวอักษรมากๆเนี่ยมันเข้าใจได้ยากนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นพวกแผนภูมิแผนภาพเป็นกราฟนะครับ พวกนี้มันทำให้เห็นใจความสำคัญได้ง่าย เช่น ถ้าเกิดว่าเรา ต้องการที่จะอธิบายนะครับ ลักษณะที่มีความคล้ายกันหรือต้องการจะแบ่งแยกข้อมูลให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างง่ายโดยเร็วเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นแผนภูมิแท่งนะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะอธิบายภาพรวมนะครับ 100% เลยนะครับ แล้วเห็นเป็นสัดส่วนให้เข้าใจได้ง่ายโดยเร็วสวยงามเนี่ยเราก็อาจจะเป็นพวก พายชาร์ตหรือว่าแผนภูมิวงกลมหรือชาร์ตวงกลมนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ อธิบายพวก ที่มีจำนวนนะครับ โดยที่มีความน่าสนใจนะครับ เป็นในทิศทางเดียวกันทั้งแนวแกนตั้งแกนนอนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของแผนภาพนะครับ เป็นจำนวนภาพขึ้นมาแทนนะครับ แล้วกำกับด้วยตัวเลขนะครับ ก็จะทำให้ ข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือเยอะๆ เป็นตัวเลขเยอะๆเนี่ย มันเกิดความน่าสนใจขึ้นนะครับ ดูแล้วมันไม่น่าเบื่อนะครับ